สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพี่เก่ง
น้องเซน
และก็น้อง
ฟ้า
ครับในรายการบ้านงูยิ้มทาง PK ปราการเคเบิลทีวีแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับเราเดินทางมาที่จังหวัด
เชียงรายค่ะ
เชียงรายนะครับ อากาศกำลังดีเลยนะครับ
ใช
ที่นี่เลยครับ
่ ที่ม่วนจ๋าย
โฮมสเตย์นะครับ
โฮมสเตย์ค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมารู้จักชีวิตน้องหมาปอม
ใช่ค่ะ
นะครับผม
อืม
ปอมน่ารักน่ารักอย่างนี้ครับแต่ละตัวมีประวัตินะครับอ้าว <laughs> ปล่อยทำไมลูกมีประวัตินะครับ โดยเฉพาะเจ้าตัวนี้นะครับ ป๊อกเด้งป๊อกเด้งนะครับเขาว่าเขาได้ข่าวว่าเขามีแฟนเพจมากๆมายเลยแล้วที่นี่นะครับโฮมสเตย์ที่นี่นะครับเป็นที่พักสำหรับคนรักสัตว์นะครับ
โอ้ยโอ้
เรียกว่า
ค่ะ
ใครที่รักสัตว์มาพักที่นี่ได้เลยนะครับแล้วสุนัขทุกตัวนะครับ
อืม
เรียกว่าได้รับการบริจาคมามีประวัติทุกตัวบางตัวถูกทรมานนะครับ บางตัวก็แบบ ย่ำแย่ไม่มีเจ้าของนะครับแต่ที่นี่เขาจะรับเลี้ยงนะครับ
ค่ะ จ้ะ
เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของที่นี่นะครับ แล้วมารู้จากประวัติของเจ้าปอมทั้งหลายแหล่ของที่นี่กันนะครับ โดยเฉพาะเจ้าป๊อกเด้งนะครับ เชิญครับผม
ค่ะ
ครับตอนนี้นะครับเราก็มาพบกับเจ้าของโฮมสเตย์หลังนี้นะครับ คุณบอลครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ คุณบอลหรือคุณ
ใจทศพลที่แปลงครับ
ครับโฮมสเตย์นี่เป็นยังไงครับ เป็นที่พักสำหรับอะไรครับผม
คือที่พักสำหรับคนรักสุนัขครับ แล้วก็รักสัตว์ คือเข้าสามารถเอาสุนัขเข้าพักได้
คุณผู้ชมครับ บางที่พักเขาจะห้ามเอาสัตว์ไปนะครับผม
ใช่
แต่ที่นี่นะครับเปิดสำหรับคนรักสัตว์โดยเฉพาะเลย เรียกว่ามานั่งคุยมาพูดคุยกับคนรักสัตว์ด้วยกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นอกจากเอาสัตว์มาแล้ว มันยังได้วิ่งเล่นกับสัตว์ที่นี่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
สัตว์ที่นี่มันเป็นปอมเหรอครับ เป็นสุนัขปอม
ใช่ครับส่วนมากเป็นสุนัขปอมครับ
ครับผมไหนไหนอยู่ไหนครับ เดี๋ยวขอเชิญสุนัขปอมเลยดีกว่าครับ เชิญสุนัขปอมนะครับของที่นี่นะครับ โอ้โห เด็กๆน่ารักมากๆเลยนะครับผมที่นี่นะครับโอ้ น่ารักไหมลูกน่ารักไหมลูก คุณบอลครับได้ข่าวว่าสุนัขปอมแต่ละตัวที่เนี่ยมีประวัติความเป็นมาเรียกว่าไม่ได้ซื้อมาเลยครับเนี่ย
ใช่ครับสุนัข
เห็นน่ารักน่ารักอย่างนี้ดูเป็นสุนัขราคาแพงนะ
ใช่ครับส่วนมากก็ซื้อมาเพราะค่านิยมแล้วก็
ครับผม ค่านิยม
แฟชั่น
ครับผม
อย่างเช่นว่าซื้อมาแล้วแบบอยากเลี้ยงเพราะความน่ารักของเขาแต่พอเขาโตแล้วก็
ครับ
เริ่มหมดความน่ารักในวัยเด็กอะครับก็ทิ้ง
คือพูดง่ายๆสุนัขพวกนี้คือสุนัขที่ถูกทอดทิ้ง
ใช่ครับส่วนมากโดน
จากเจ้าของเดิม
ใช่ครับ
นะครับผม
นะฮะ
เรียกว่าน่ารักน่ารักทุกตัวเลยเนี่ยนะ
ใช่ครับผม
ตัวนี้เนี่ยอยากได้ตัวขาวอ่ะลูก โอ้โห อย่างนี้ยังมีคนทิ้งเหรอครับเนี่ย
ทิ้งครับ
แล้วเดี๋ยวก่อนอยากจะรู้ประวัติความเป็นมาของแต่ละตัวเอาตัวเด่นของที่นี่ก่อนเลยดีกว่า
อ๋อตัวเด่นของที่นี่นะครับที่นี่จะมีหลักๆเนาะที่เขาชอบที่คนติดตามส่วนมากก็จะเป็นตัวนี้ครับ
นะครับผม ครับผม
ตัวนี้ชื่อป๊อกเด้ง
ป๊อกเด้งนะครับเป็นในแฟนเพจ
ครับผม เป็นแฟนเพจครับแฟนเพจเขาชื่อป๊อกเด้งหมาน้อยอารมณ์ดีครับ
ครับผม อ๋อเขามีประวัติเป็นยังไงบ้างตัวนี้
ส่วนมาก อ๋อตัวนี้คือตอนที่รับมานี่มีน้องนักศึกษา
ครับ
เขาไม่มีเงินไปจ่ายครับเขาเล่นการพนัน
อ๋อ อ๋อ
เราก็เลยว่า เขาเลยเอาหมามาให้เราแล้วก็บอกให้เราไปจ่ายการพนันนั้นให้เขา
อ๋อครับผมเรียกว่าไปถ่ายมา
ครับใช่
ครับผมก็ป๊อกเด้งป๊อกเด้งนี่เรียกว่าทำประโยชน์ให้กับสังคมเยอะเลยสิครับ
เยอะครับเพราะว่า
เช่นอะไรบ้างครับผม
ส่วนมากก็ เราป๊อกเด้งนะครับคือสร้างบ้านให้คนอยู่จริงๆแล้วก็มี
สร้างบ้านให้คนเลย
ครับคือเราเปิดระดมทุนช่วยที่เด็กที่อมก๋อย เด็กที่อมก๋อยไม่มีบ้านครับเราก็เลย
อ๋อ ครับผม
เอาเพจป๊อกเด้งไปเปิดระดมทุนตอนนั้นได้100,000 กว่าบาทก็ได้บ้านหลังหนึ่ง
อ๋อ อ๋อก็เรียกว่าได้บ้านหลังหนึ่งนะครับผมมา
ครับ ให้น้องลสิตา
โหแสดงว่าทำประโยชน์ให้สังคมเซนเคยทำประโยชน์ให้กับสังคมอะไรบ้างครับ พางูไปแสดงให้กับนักเด็กๆใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ ค่ะ
เหมือนกันนะครับคิดจะเอางูไประดมทุนอย่างป๊อกเด้งบ้างไหมเนี่ยฮะ
ก็ ไม่เคยคิด
ดูเจ้าป๊อกเด้งเป็นตัวอย่างนะมีเพื่อนๆอยากจะระดมทุนหาทุนไปไหนก็ลองเอางูออกมาระดมทุนเหมือนป๊อกเด้งมากนะครับผม
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกไหมนอกจากระดมทุนพวกนี้
ก็ช่วยสุนัขจรจัดครับส่วนมากก็เป็นพวกสุนัขโดนทำร้ายโดนทิ้งไม่มีค่ารักษาพยาบาลพวกนี้ครับ
ครับผม อ๋อ
แล้วก็เปิดระดมบางครั้งก็เอาเพจป๊อกเด้งนี่แหละครับ
ครับผม
ไปเป็นตัวกลางระหว่างคน กับสัตว์แล้วก็ไปโคกับทางโรงพยาบาลสัตว์
อ๋อแสดงว่าแขกที่มาที่นี่มาพักที่นี่ก็เป็นแฟนคลับเจ้าป๊อกเด้งด้วยเหมือนกัน
หลักๆจะเป็นแฟนคลับป๊อกเด้งครับ
เหรอครับโอ้ยมีเยอะเหรอครับเนี่ย
เยอะครับ
เยอะเลย
ตอนนี้มีเกือบ 8,000 แล้วครับ 8,000 แล้ว
เกือบ 8,000 คนโอ้โหมากกว่าบ้านงูยิ้มเราอีก
ครับ
<laughs> มากกว่าบ้านงูครับแล้วปกติคนมาพักนี่ก็มาชื่นชมเจ้าป๊อกเด้งเขาเอา
ครับมาเล่นกับสุนัขด้วยครับ
แล้วเขามีสุนัขเขามาด้วยหรือเปล่าครับ
มีครับส่วนมากก็มีครับ
ส่วนมากจะเป็นกลุ่มปอมอย่างเดียวหรือเปล่าฮะ
ไม่ครับจะมีสายพันธุ์อื่นเยอะครับ
หลากหลายแต่คุณบอลนี่เลี้ยงแต่ปอมอย่างเดียวเหรอ
หลากหลาย ใช่ครับเพราะมันตัวเล็กแล้วมันดูแลง่าย
อ๋อเอาแล้วถ้าสุนัขอื่นมีต้องการความช่วยเหลือคุณบอลจะทำไงครับ
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือครับ
อ่าฮะ
แต่เราจะหาบ้านอย่างเป็นตัวกลางหาบ้านให้ว่าบ้านไหนมีพื้นที่มี รายได้ที่พอจะดูแล
อ๋อคือเราต้องไปดูบ้านเขาด้วยใช่ไหมว่าเขาพอที่จะเลี้ยงได้แล้วเขารักจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยอย่างตัวนี้ทำไมมันถึงมาอยู่ที่นี่ได้ครับเนี่ยตัวเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ตัวนี้เจ้าของเขาเป็นเซลล์ทำงานครับขับรถไม่มีเวลาดูแล
ครับผม ไม่มีเวลาดูแล
ครับก็เลยว่า
ครับเอาแล้วทำไมเขาไม่ขายต่ออะไรเงี้ยครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นห่วงครับคือขายไปแล้วไม่รู้ว่าคนที่ซื้อต่อไปจะดูแลดีไหม
จะรักหรือเปล่าแต่ว่าเขารู้จักเพจ
แต่เขารู้จักผ่านเพจป๊อกเด้งว่าที่นี่เขาดูแลหมาดี
ป๊อกเด้ง ว่าคุณบอลดูแลหมาสุนัขดีโดยเฉพาะพันธุ์ปอมนะครับเป็นพันธุ์ที่เรารักเลย
ครับ ครับ
นะครับผมทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ย
ตอนนี้มี12ครับ
12ตัวโอ้โหสุดยอด12ตัวนี้ไม่ได้ซื้อเลย
ไม่ได้ซื้อครับ
เกิดจากการ
ตัวนี้เหมือนกันครับตัวนี้ก็
ตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับตัวนี้
ตัวนี้ที่เจ้าบวย
เจ้าบวย
นี่ เดิมทีโดนเจ้าของทำร้ายมาครับ
ทำร้าย
ครับ
เจ้าของเขารักเขาซื้อมานี่เขาก็เห็นมันน่ารักทำไมก็ต้องทำร้ายด้วย
เจ้าของ แต่เขาดุครับ เขาดุครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเหมือนประมาณว่าอยากให้เขาหลับจำ
อ๋อครับผม
ครับ
แล้วอย่างสมมุติเราไปเนี่ยเคสคือเขาต้องให้เราถึงจะไปเอาใช่ไหมครับ
คือเราจะส่งโปรไฟล์ให้ดูครับว่า
ครับผม
เรามีพื้นที่เรามี คือแค่ขึ้นเพจว่าเป็นเพจป๊อกเด้งนี้เขาก็ให้แล้ว
อ๋อครับผมน้องเซนอุ้มแบบอย่ามืออย่าอยู่ว่างทำงาน
โอ้หนักนะเนี่ย
นี่ปุ๊บ เจ้าป๊อกเด้งนี่ก็คือมีประวัติโดนทำร้ายมาก่อน
อ๋อไม่ใช่บวยครับ
บวย
จะดุนิดนึงครับ
จะดุฮะเป็นสุนัขดุเขานึกว่าเขาเป็นสิงโตละมั้งผมว่าเพราะว่ารูปร่างเขาคงคล้ายนะครับแล้วอย่างตัวนี้ล่ะครับตัวนี้
นี่ยูโรครับ
ยูโรนี่สวยๆอย่างนี้มีคนยกให้ด้วยเหรอครับ
มีครับ <laughs> เจ้าของเดิมเขาเป็นเจ้าของเดียวกับปาร์ตี้นะครับ
ครับผมอ๋อ
คือเขาไม่มีเวลาดูแล
ไม่มีเวลาดูแลครับอ๋อ
แล้วก็มีหลายๆตัวครับที่เป็นนักศึกษาเลี้ยง
ครับผม
ตอนที่กำลังมีแฟน
โอ้
แล้วแฟนซื้อให้
ครับพอเลิกกัน
พอเลิกกัน
ก็เลยเกลียดหมาแทน
ใช่
โอ้
ทิ้งหมา
ไม่ดีนะครับเอาเวลารักก็รักหมาฉันแล้วก็ต้องรักฉันด้วยแต่เวลาไม่รักฉันแล้วหมาก็ต้องเกลียดด้วยอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับผมแต่พูดถึงนี่ถ้าเกิดมีคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะเอามาไว้อีกนี่ยังรับไหวไหมครับเนี่ย
ใช่ ใช่ คือตอนนี้เรายังไม่รับแล้วครับเพราะพื้นที่มันจำกัดแต่เรา
ไม่รับแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมที่จะหาบ้านหลังใหม่ให้เขา
ก็โดยใช้
ที่ดีเหมือนกัน
เพจบล็อกเด้งนี้นำ
ใช่โดยใช้เพจเป็นตัวเชื่อม
อย่างสมมุติผมอยากจะได้มาเลี้ยงบ้างเนี่ยครับ
ครับ
จะต้องทำยังไงบ้าง
คือต้องส่งโปรไฟล์ให้เราดูครับพื้นที่สถานที่เลี้ยง
พื้นที่ สถานที่เลี้ยงอะไรเงี้ยฮะ
ใช่
แล้วพูดถึงถ้าเกิดเขารับไปแล้วเนี่ยเราจะติดตามผลงานของเขาตลอดไหม
ก็ ใช่ครับเรายังมีการติดตามดูตลอดว่าเป็นไงมั่งไปอยู่ที่นู่นเนี่ยครับ
ครับผม อ๋อนะครับ
ถ้าอยู่กันพื้นที่ใกล้ๆหรือทางผ่านที่เราจะไปเราก็แวะเยี่ยม
โอ้นะครับแล้วอย่างเจ้าตัวนี้ล่ะครับตัวเนี้ย
ตัวนี้เกิดที่นี่ครับ
เกิดที่นี่อ๋อเป็นลูกหลานของที่นี่
ครับ เป็นลูกหลานของที่นี่
ครับผมแล้วสมมติถ้าลูกสุนัขที่เกิดจากที่เนี่ยเราจะทำไงครับจำนวนเยอะขึ้นมีการจำหน่ายไหมครับผม
ไม่ครับ
ไม่จำหน่ายเลย
ครับ
เหรอ
เรารู้สึกมันเป็นสิ่งมีชีวิตครับพี่
อ๋อก็เรียกว่าแบบรักเรียกว่าเลี้ยงไว้ไม่ขายเลยว่างั้นฮะ
คือใช่เลี้ยงไว้ไม่ขายเราไม่ได้ตั้งว่าจะทำเป็นฟาร์ม
แล้วถ้าเกิดมันเยอะๆมาทำไงฮะ
เราก็ต้องดู
เราต้องจับทำหมันอะไรบ้างไหมครับ
ต้องใช่ครับมีการทำหมันครับ
อ๋อมีการทำหมัน
ต้องจำกัดการขยายพันธุ์
เนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับคุณผู้ชมสุนัขน่ารักอย่างเงี้ยตอนแรกๆเลี้ยงมาเพราะความน่ารักนะครับแล้วแต่สุดท้ายก็ถูกทอดทิ้งนะครับบางตัวก็ถูกทรมานอย่างเคสแบบที่น่าสงสารสงสารแล้วมีอะไรบ้างครับ
โอ้ยมีหลายกรณีครับที่มีการแขวนคอมีการกรีดแล้วเอาพลาสเตอร์
ครับ ถึงขั้นแขวนคอเลยเหรอครับ
ใช่ครับที่เป็นข่าวครับ
อ๋ออย่างนี้นะครับคุณผู้ชมพักสักครู่นะครับเดี๋ยวจะมาดูเคสหนักๆของเจ้าปอมในที่นี้กัน
ครับ
นะครับพักสักครู่ครับผม
บริษัท One Point Service Center จำกัด ศูนย์จำหน่ายเครื่องปรับอากาศทุกยี่ห้อ พร้อมอะไหล่และโครงแอร์ โดยรับติดตั้งซ่อมแอร์แบบครบวงจรโดยทีมช่างที่มีประสบการณ์ และนอกจากนั้นบริษัท One Point Service Center จำกัด ยังมีเครื่องทำน้ำอุ่นจำหน่ายทุกยี่ห้อ และเครื่องกรองน้ำพร้อมติดตั้ง และกล้องวงจรปิดคุณภาพสูงคอยให้บริการ สนใจติดต่อ 0802112112 0863761155 ทุกเครื่องการันตีมีปัญหาบริการฟรี บริษัท One Point Service Center จำกัด ไม่แพงอย่างที่คิด รับสมัครหัวหน้าช่างแอร์เพศชายหากมีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษ รับสมัครผู้ช่วยช่างแอร์เพศชายหากมีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษ ทุกตำแหน่งมีสวัสดิการและค่าล่วงเวลาสนใจติดต่อ 0863761155 0802112112
ถ้าจะซื้อรถมือสองต้อง V88 มีให้เลือกกว่า 200 คัน การันตีท้าพิสูจน์เพราะเรา V88 เป็นศูนย์รวมรถกระบะมากที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการ รถทุกคันสวยสะดุดตาทั้งราคาและคุณภาพเหมือนใหม่ใช้งานได้เลย เรา V88 รับซื้อแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกยี่ห้อ เปิดให้บริการกิ่งแก้วบางพลีติดกับปั๊มบางจาก ไม่เพียงเท่านั้น V88 ยังมีบริการหลังการขาย การันตีรถทุกคันที่ซื้อกับเรา ถูกดีสวยเด่นเน้นคุณภาพต้อง V88 พิเศษสุดสำหรับลูกค้าปราการเคเบิลทีวี เพียงมาซื้อรถที่ V88 รับส่วนลดพิเศษทันที 20,000 บาท เฉพาะลูกค้าปราการเคเบิลทีวีเท่านั้น ติดต่อสอบถาม 086 344 7055 02 751 1677
เดอะทริปเปิลโครงการบ้านที่ตอบโจทย์คุณได้อย่างลงตัว โดดเด่นและหรูหราด้วยรูปแบบ modern loft ออกแบบครบครันทุกฟังก์ชันในการใช้สอย 3 ห้องนอน 3 ทาวน์โฮม 3 ชั้น หน้ากว้าง 5.5 เมตร ห้องน้ำมุมรับแขก และห้องครัวในตัว โดดเด่นเพิ่มความสมบูรณ์แบบของชีวิตคนเมือง shop house หน้ากว้าง 4.70 เมตร และ 4.20 เมตร เพียง 6 แปลงเท่านั้น ให้ทุกการลงทุนของคุณเข้าถึงความสำเร็จเหนือใคร ด้วยทำเลใจกลางชุมชนติดถนนซอยสุขุมวิท 113 การคมนาคมแสนสะดวกใกล้สถานีรถไฟฟ้าสำโรงและถนนศรีนครินทร์แวดล้อมด้วยชุมชนเมือง เพื่อให้บ้านและความสุขอยู่ในที่เดียวกัน
ตอนนี้นะครับพี่เก่งคุณบอลน้องเซนแล้วก็น้องฟ้านะครับมานั่งอยู่เรียกว่าลาน หน้าบ้านนะครับผมข้างหลังเป็นวิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยเป็นภูเขานะครับเรียกว่าถ้าคนมาพักที่นี่ก็จะได้บรรยากาศดีๆ
ครับ ครับ ใช่
ของการมาเที่ยวเมืองเหนือนะครับผมเรียกว่าบรรยากาศดีมากนะครับผมพร้อมกับเจ้าปอมทั้งหลายแหล่นะครับผม
ครับ
มาฟังประวัติไอ้ตัวที่ร้ายๆกาจบ้างเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ
ร้ายกาจคือตัวเคสที่เราเจอใช่ไหมครับเคสหนักๆที่เราเจอ
เจอเคส หนักๆเลยครับผม
ก็เป็น มีหลายกรณีครับอย่างกรณีที่เป็นข่าวดังๆนะครับที่หลายหน่วยงานออกมาช่วยให้ความช่วยเหลือ
คือ ครับผม
คือเคสของเจคอบครับ
ครับ
เจคอบคือเป็นสุนัขที่ว่ามีคนมาประโคมข่าวว่าเขาโดนโจรขึ้นบ้านแล้วก็ เอาเหมือนประมาณว่าตัดเอ็นทั้งสี่ข้าง
อ๋อ
แต่ตัดเอ็นข้อเท้าทั้งสี่ข้างแล้วเอาวิกซอราดครับ
ครับอ๋อ
ครับผม
แล้วเรา
แล้วก็เราก็ตอนนั้นก็ประสานหลายหน่วยงานมาก
ครับผม
เพื่อตามจับตัวคนร้ายแต่ทีนี้ ว่าเอาไปเอามาครับเขาก็ คือเราก็ให้ปล่อยให้เป็นตามหน้าที่กระบวนการของตามกฎหมายตำรวจ
กฎหมาย ครับผมแต่เราได้ช่วยเหลืออะไรเขาบ้างครับ
คือตอนนั้นเราก็เป็นตัวประสานครับ
ประสานงานใช่ไหมครับผม
ประสานงานให้แต่ละมูลนิธิหรือว่าหน่วยงานที่เขาจะเข้าไป
ครับผมแล้วอย่างที่อยู่ในกลุ่มนี้มีเคสอะไรน่าสนใจบ้างไหมครับ
เคสที่น่าสนใจมีตัวนี้ครับ
มีตัวนี้
ครับตัวนี้เจ้าของเดิมเขาเป็นอิสลาม
นะครับ ครับผม
และเลี้ยง เพราะอิสลามไม่ให้เลี้ยงหมา
ครับ
ผิด
อ๋อ
ก็ทีนี้โดนเจ้าของคอนโดจับได้ครับเขาก็
อ๋อ
ยื่นคำขาดว่าถ้าไม่ให้หมา
อ่าฮะ
ถ้าไม่เอาหมาเอาสุนัขออกจากที่พักอย่างเงี้ยครับภายใน24
ที่พักนะฮะ
ชั่วโมงเขาจะฆ่าทิ้ง
ฆ่าสุนัขทิ้ง
ครับ
นะครับผมก็เรียกว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่เขาไม่ได้ให้เลี้ยงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคือ
ใช่ ใช่ครับ แต่มีการแอบเลี้ยง
น้องๆมีแอบเลี้ยงก็ซึ่ง
เป็นนักศึกษาครับ
ใช่ก็ผิดกฎเขาจริงๆนะครับผมก็เลยหาบ้านมาให้อยู่ที่นี่
ใช่ ใช่ครับ
นะครับผม แล้วเขารู้ได้ยังไงว่าคุณบอลรับเลี้ยงพวกนี้ฮะ
คือติดตามมาจากเพจครับแฟนเพจป๊อก
จากเพจเลย แฟนเพจชื่ออะไรครับผมเดี๋ยวเผื่อรายการบ้านงูยิ้มเขาจะได้ติดต่อมาบ้าง
แฟนเพจบ้านแฟนเพจ
ฟังเพจป๊อกเด้งป๊อกเด้งไม่ใช่แฟนเพจบ้านงูยิ้ม <laughs> ป๊อกเด้งหมาน้อยอารมณ์ดีนะครับผมเข้าไปได้กดไลค์เลยนะครับผมแฟนเพจก็เยอะกว่าบ้านงูยิ้มแน่นอน
ป๊อกเด้ง ป๊อกเด้งหมาน้อยอารมณ์ดีครับ ครับ ครับ
นะครับมีการพูดคุยกันในวงการสุนัข
ครับ
ปอมด้วย
มีครับ
เรียกว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับแล้วสุนัขอื่นมีบ้างไหมหมายถึง
แลกเปลี่ยนกัน ใช่ครับใช่ มีครับมีหลายสายพันธุ์ครับ
มีเหมือนกัน ครับผม
เราก็ช่วยมาเยอะเหมือนกัน
ประทับใจอะไรกับกลุ่มสุนัขปอม
คือเขาตัวเล็กครับแล้วเขามีความน่ารักของเขาเขาขี้เล่นขี้สงสัย
ก็ตัวเล็ก คือผมเห็นว่าสุนัขพวกนี้การดูแลมันก็ลำบากเหมือนกันนะเช่นการจะต้องขนนะครับแล้วก็คือขนอย่างเงี้ยถ้าเกิดไปเล่นเลอะเทอะมันก็จะสกปรกเหม็นด้วยเงี้ยเราเลี้ยงต้อง10
ขน
กว่าตัวเนี่ยเราเลี้ยงไหวเหรอพี่
ไหวครับผมก็ช่วยกัน3คนกับพี่
ไหวอะ สู้ๆเลยว่างั้นเถอะ กับใครนะครับ
ครับพี่สาวครับแล้วก็แม่บ้าน
กับพี่สาว แม่บ้านก็เรียกว่าเกิดใจรักด้วยกัน
หน้า ใช่
คือพูดง่ายๆว่าถ้าไม่รักก็อยู่กันไม่ได้ว่างั้นเถอะนะครับผมแล้วอย่างคนที่มาโฮมสเตย์แห่งเนี้ยนะครับผม
ก็อยู่ไม่ได้
คือเขามาพักเขาประทับใจไหม
ประทับใจครับ
ประทับใจ
90% กลับไป
กลับไปแล้วย้อนกลับมาใหม่
กลับมาอีก
หรือว่าไปแนะนำเพื่อนๆ
ใช่ไปบอกต่อด้วยครับ
อ๋อเยี่ยมมากๆเลย
ก็คือ ทั้งหนึ่งคือทั้งบรรยากาศสองทั้งความเป็นกันเอง
นะครับผม
ครับ
นะครับ ที่พักเป็นยังไงบ้างครับ
ที่พักก็คือถามว่าดีไหมคือมีคนมาพักก็บอกว่าโหนี่ไม่ใช่โฮมสเตย์แล้ว
ครับ
เป็นรีสอร์ทแล้ว
เป็นรีสอร์ทแล้วนะครับผม
เป็นที่พักโรงแรมแล้ว
อ๋อแต่เราเรียกว่าโฮมสเตย์เพราะว่าแบบ
ใช่ครับเพราะเราได้อยู่เองด้วย
เราจะเจาะกลุ่ม เฉพาะคนรักสัตว์
ใช่ครับ
นะครับผมไม่รักก็มาได้
ใช่
มาเรียนรู้มาดูความ
มารู้
น่ารักของสุนัขไม่ต้องมีสัตว์ก็มาได้
ได้ครับ
มีสัตว์ยิ่งต้องมาใหญ่
ใช่
ประมาณนี้นะครับผม
<laughs>
มีอะไรฝาก กับแฟนรายการบ้านงูยิ้มบ้างเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์นะไม่รักแล้วทำไมต้องทิ้งมันอะไรประมาณนี้ครับผม
ใช่ครับ อยากฝาก
อยากฝากเลยครับผม
ถึง น้องๆนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่นะครับถ้ายังไม่พร้อมนะครับหรือว่า
ครับผม
ยังไม่พร้อมที่จะดูแลทั้งสถานที่ทั้งเรื่องการเงินนะครับอย่าคิดจะเลี้ยงนะครับเพราะว่า
ครับผม ครับผม
วันหนึ่งมันเขาจะกลายเป็นภาระของสังคม
ใช่ครับผม
ครับแล้วก็
แล้วก็
คือแล้วก็ที่คบกันนะครับเป็นแฟนกันคู่รักกันซื้อให้กันเงี้ยครับ
คู่รักแฟนกัน ครับผม
วันหนึ่งเลิกกันก็เอามาลงที่หมา
ครับผม
หรือว่ามาลงที่สัตว์เลี้ยงเงี้ยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่านะครับอย่าคิดเลย
แต่มีบางพวกนะเลิกกันแล้วแย่งหมา
<laughs>
<laughs> มีเหมือนกันไม่ใช่บางคู่
มี
เลิกกันเกลียดหมาแต่บางคู่ เลิกกันแย่งหมาก็มีเจอมาแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือคนรักจริงๆนะครับผม
ใช่ ใช่ครับ
อยากจะทราบอะไรดีกว่าที่อยู่ที่ติดต่อเลยของโฮมสเตย์หลังนี้
อยู่ที่ บ้านดงเจริญนะครับซอย 7ครับตำบลแม่ยาวครับ
ครับผม ครับผม
ก็ขับผ่านวัดห้วยปากก้างมานิดหน่อยครับก็มองทางขวามือก็จะเป็นซอย7บ้านดงเจริญนะครับ
ครับหรือติดต่อคุณบอลได้ทางเบอร์โทรศัพท์
091ครับ0355118ครับ
ครับผมโอ้โหวันนี้นะครับรายการบ้านงูยิ้มต้องขอขอบคุณคุณบอลมากๆเลยรวมถึงเจ้าน้องปอมทั้งหลายว่ามันเรียบร้อยมากเลยวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับคุณบอลแล้วก็น้องปอม
<laughs> ครับ
ทั้งหลายแหล่นะครับต้องเรียกว่าทั้งหลายแหล่เยอะมากนะครับผมพี่เก่งมีนี่เลยการ์ตูนสนุกสนานนะครับในการ์ตูนบ้านงูยิ้มตูนนะครับสาระสัตว์สุดฮาไม่ใช่ ครอบครัวหรรษาสาระสัตว์สุดฮาให้คุณบอลนะครับไว้ดูนะครับผมขอบคุณครับผมข้างในก็จะเป็นเรื่องราวของบ้านงูยิ้มแล้วก็สัตว์บ้านงูยิ้มนะครับผมรวมทั้งมีสุนัขมีแมวเหมือนกัน
ครับ ขอบคุณครับ ครับผม ครับ
นะครับไม่ใช่ไม่มีงูอย่างเดียวนะครับน้องๆท่านใดนะครับมีสัตว์เลี้ยงหรือมีสถานที่อยากให้พี่เก่งไปพูดคุยเหมือนคุณบอลนะครับ หรือโฮมสเตย์แห่งนี้นะครับติดต่อพี่เก่งมาได้ทาง Facebook บ้านงูยิ้มหรือดูรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube บ้านงูยิ้มนะครับวันนี้พี่เก่ง
น้องเซน
นะครับคุณบอล
ครับ
นะครับ รวมถึงน้องหมาทั้งหลายแหละนะครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย